คือเชียร์ไม่แน่ใจว่าทุกคนเคยทราบข้อมูลนี้ไหมว่า โรคมะเร็งเนี่ยนะคะ โดยเฉพาะมะเร็งลำไส้เนี่ยเป็น ในจำนวนสถิติของประเทศไทยเราเนี่ยนะคะ ต้องบอกว่า มันติดเลยนะคะติด 1 ใน 3 อันดับของผู้ที่มีปัญหาและไปกระทั่งถึงการเสียชีวิตในไทยเนี่ยเป็นตัวเลขที่น่าตกใจมาก ไม่น่าเชื่อว่าคนไทยเราเนี่ยเป็นประเทศที่ อุดมด้วยผักผลไม้ แต่ว่าก็ยังบางทีเชียร์เชื่อว่าการทานอาหารมันอาจจะไม่เพียงพอในส่วนของไฟเบอร์นี่ เดี๋ยวเราจะมีรูปให้ดูด้วยนะคะว่าปัญหาเนี่ยสมมุติถ้า ในลำไส้เราเนี่ย มันเกิดการตกค้างเอ่ยอะไรเอ่ยอันนี้เป็นลำไส้ที่กิน CHAME คริสตัลคอลลาเจนหรือเปล่าคะชมพูแล้วเกิน ใช่ ยอกคือต้องบอกว่าในลำไส้อันนี้จะเป็นภาพของลำไส้ใหญ่นะคะ คือ อย่างตัวลำไส้เองเนี่ย ถ้าเรากินไฟเบอร์ไม่เพียงพอนะทุกคนนะ คือไอ้ส่วนของเนื้อเอยอะไรเอยเนี่ย พอมันกวาดล้างอุจจาระออกไปได้ไม่ดีเนี่ย อุจจาระมันก็จะอยู่ในลำไส้ตรงนั้น และคิดดูว่าลำไส้มันดูดซึมทุกวันนะคะ คิดดูแล้วกันว่าถ้าเรากวาดอุจจาระไอเศษซากอะไรไม่หมดเนี่ย ไอสิ่งที่มันดูดซึมทุกวันมันก็คือเศษอุจจาระนั่นแหละ คือฉะนั้นเราคิดภาพก็ไม่ค่อยจะไหวแล้วนะคะ แต่การมีไฟเบอร์ที่เพียงพอเนี่ยมันก็จะไปช่วยกวาด และที่สำคัญตัว V-COL เนี่ยมันก็ยังช่วยที่จะขับล้างสารพิษอีก